ดอกใหญ่มากครับท่านผู้ชม บึ้มบึ้ม อยู่คู่กันเลย น่ารักมาก สวยงาม สวยงาม น่ารักมาก อยู่คู่กัน สวยสวยสวย สวยสวยสวย อุ๊ย งามเนาะ อยู่คนเดียวเพิ่น โอ้ งามแท้ ขอไปกินเด้อปู่เด้อ งามแท้ ขอไปกินเด้อปู่เด้อ เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวงามๆ เห็ดผึ้งข้าว สวยๆ งามๆ เห็ดตาบหลวงจ้า โอ้ย เห็ดตาบหลวง ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ข้อยไม่ได้ญาติกิน แล้วก็ขอกินได้ ข้อยไม่ได้ญาติกิน แล้วข้อยขอกินได้ ข้อยขอกินเด้อ เบิ่งแหน่ปูพี่น้อง หมุนซ้ำ โอ้ หมุน โอ้ย ไม่ได้ขึ้นมาสามมื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบานปะเมิด เพิ่นบานปะเมิดพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ขึ้นมาสามมื้อ บาน ไม่ได้ขึ้นมา เห็ดหน้าแล้ครับ เฒ่าซ้ำ ผู้ เฒ่าซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็ดตาบจ้า เห็ดตาบใหญ่มาก โอ้ เฒ่าหมด เอาไปปลูกดีกว่าเนาะ เอาใส่ถุงไปปลูกดีกว่า ตูมๆ จ้า ตูมๆ ตะไคร ตะไครตูมๆ จ้า ดอกใหญ่มาก บึ้มบึ้ม โอ้ย โอ้ กลิ้ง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  กลิ้ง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  ลุ้นกันเขาจะเป็นเห็ดอะไร อ๋อ เห็ดเฒ่า <laughs> เห็ดเฒ่า ชอบหินสวยๆ นะครับ ชอบหินสวยๆ แล้วก็ต้นไทร เนินหินต่างๆ สวยดีนะครับ เนี่ยครับ สวยดี แล้วก็เป็นน้ำตกย่อมๆ นะครับ มีตะไคร่น้ำ มีน้ำตกย่อมๆ สวยดี ตรงลานตรงนี้ผมไม่เคยมาก่อนนะ ตรงนี้ผมไม่เคยมาก่อนเลยครับท่านผู้ชม ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมไม่เคยมาก่อนเลย นี่ก็เลยมาสำรวจดูว่ามันมีอะไร ตรงลานตรงเนินนี้นะครับ มันก็ยาวไป มันก็จะภูเขาเทือกเดียวกันนั่นแหละครับ เนี่ยครับ สวย สวยครับ ตรงนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นทางเชื่อม ทางเชื่อมที่คนเดินภูเขาเดินถึงกันนะครับ ตรงนี้ผมไม่เคยมาก่อนนะ ไม่เคยมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เคยมาเลย ไม่รู้ไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ วกกลับดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยมา เดี๋ยวจะโผล่ไปไกล เดี๋ยวจะโผล่ไปไกล อีกอย่างหนึ่งเห็ดก็ได้พอแกงแล้วนะครับ เห็ดก็ได้พอแกงแล้ว นี่ครับ ลองเดินดูสำรวจดูนะครับ โอ้ ว่ามันมีลู่ทางในการมาหาเห็ดบ้างหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยมาครับ ที่ลุ่ม ที่ลุ่มนี่ก็ไม่เคยมานะครับนี่นะครับ โอ๊ย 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 น้ำ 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 โอ๊ย หนามเล็บแมว หนามเล็บแมว โอ้ สวยงามครับท่านผู้ชม โอ้ แต่มันเป็นลานหินตรงนั้นเลยนะ มันเป็นลานหินนะครับผม เป็นลานหินทั้งนั้นเลยนะ มันเป็นลานหินนะครับผม เป็นลานหิน หรือผมจะลงไปดู ไม่เคยเดินมาก่อน ไม่มีใครเคยตั้งแต่เกิดนะครับ ก็ต้องลอง นี่ครับ เป็นลานหินสวยนะครับ ลานหินสวยนะครับ ผมตั้งชื่อให้แล้วกันว่าลานหินสวย ลานหินสวย แต่เขาอาจจะมีชื่ออยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าผมไม่รู้เฉยๆ นะครับ ตรงลานแถวนี้นะครับ หน้าเห็ดเผาะก็น่าจะมีนะ น่าจะมีนะครับเห็ดเผาะ ถ้าเป็นฤดูเห็ดเผาะนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูเห็ดเผาะนะครับ โอ้ นู่นไง โอ้ สวย โอ้ สวย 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 สวยครับ สวย สวย โอ้ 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 เดินตามลานหินนะครับ เดินตามลานหิน หินแถวนี้สวยนะ สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ มีทางเดินสวยๆ เราก็ต้องมาสำรวจนะครับ เผื่อเราอยากมาตั้งแคมป์ โอ้ โอ้ สวยดี โอ้ สวย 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 โอ้ สวย สวย สวยดีนะครับ สวยดี โอ้ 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 ตรงนี้ก็สวยแฮะ โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะครับนี่ ตรงนี้ก็สวยดีนะครับนี่ สวยมากเลย สวยมาก สวย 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 เราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่าเนาะ ตรงเนินนู้นนะครับ เผื่อมันจะไปทางเดินกลับ เผื่อไปเจอทางกลับนะครับ เผื่อไปเจอทางขึ้นเขา ตัวนี้มันค่อนข้างชัน อ๋อ มีไง มีทางเดิน แล้วก็เดินทางนี้ มีทางเดิน โอ้ สวยนะ ทางเดินนะครับ เห็ดแถวนี้ไม่มีเลยนะครับ เห็ดแถวนี้ไม่มีเลย เห็ดแถวนี้ไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นหิน โอ้ สวยครับ สวย เนี่ยครับ แถวนี้ไม่มีเห็ดเลยนะ เห็ดไม่มี เห็ดไม่ออก เป็นลานหิน สวยงาม เนี่ยถ้าเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดละโงกมันก็จะแบบนี้ครับ ถ้ามีนะ ก็จะออกแถวนี้นะครับ เดินไปหาทางเดินกลับนะครับ เดินไปหาทางกลับ เราไปเลาะดูเห็ด แถวข้างบนโน้นอีกหน่อยนึง ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ แถวนี้ยังไม่ได้หายังไม่ได้ส่อง โอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ทางเดินกลับนะครับ คงไม่มีหรอกเห็ด วงเล็บเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยก็บอกว่ามันคงไม่มีเห็ดหรอก